เขตพื้นที่เมืองเก่าเป็นหลักฐานที่แสดงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่า และสร้างความภาคภูมิใจของชุมชน ที่ยังคงสืบต่อมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันได้ จากการเข้ามาอนุรักษ์ รัฐบาลได้กำหนดนโยบายการดำเนินการอนุรักษ์และพัฒนาเขตเมืองเก่าเป็นพิเศษ เฉพาะพื้นที่ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะสำนักงานเลขานุการของคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า ขับเคลื่อนการดำเนินงานร่วมกับชุมชน ภาคีเครือข่าย ภาคเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อให้เกิดการอนุรักษ์ ควบคุมดูแลไปพร้อมกับการพัฒนาที่เหมาะสมเมืองเก่าหมายถึงเมืองหรือบริเวณของเมืองที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะแห่ง สืบต่อมาแต่กาลก่อน หรือมีเอกลักษณ์จำเพาะของสมัยหนึ่งในประวัติศาสตร์ มีคุณค่าทางศิลปะโบราณคดี หรือประวัติศาสตร์ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติ ซึ่งภาครัฐ ภายใต้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้มีนโยบายให้มีการดำเนินงานเป็นพิเศษเฉพาะพื้นที่ ปัจจุบันคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า ได้ประกาศเขตพื้นที่เมืองเก่าโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีแล้วทั้งสิ้น สามสิบสอง เมืองทั่วประเทศ ทั้งนี้กลไกในการขับเคลื่อนงานอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าระดับเมือง ตามกรอบแนวทางภายใต้ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า เพื่อกลั่นกรองและส่งเสริมการดำเนินงานในพื้นที่ และจัดทำแผนแม่บทและผังแม่บท การอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่า เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงาน รวมถึงบูรณาการกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการกำหนดทิศทางการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าร่วมกัน ตลอดจนพัฒนาสร้างเสริมศักยภาพเครือข่ายให้สามารถดำรงรักษาไว้ ซึ่งอัตลักษณ์ของเมืองเก่า รัฐบาลยังคงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า โดยมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บริเวณเมืองเก่าได้รับการคุ้มครองดูแล ให้พัฒนาพื้นที่ที่ตอบสนองประโยชน์ใช้สอยปัจจุบัน ให้สอดคล้องควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ และดำรงคุณค่าความเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของประเทศ ให้ยังคงคุณค่าที่สร้างแรงบันดาลใจ และความภาคภูมิใจที่จะส่งต่อผ่านจากรุ่นสู่รุ่น ก่อให้เกิดการเรียนรู้ และสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่สังคมไทยสืบไป